ครับ หลังจากที่เราได้หน้าเว็บของ Joomla ขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ คราวนี้เราต้องมาจัดการด้าน โฮมเพจของเว็บไซต์กันแล้วนะครับ ตอนนี้จะเป็น หน้าโฮมเพจที่ Joomla เขาให้มานะครับ เป็น default ของค่า default ของ Joomla นะครับ วิธีที่เราจะเปลี่ยนเปลี่ยนข้อมูลในเว็บไซต์นะครับ ด้านหลังเว็บนะครับ เป็นเขาเรียกว่า back end นะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่มคลิกที่ลิงก์นะครับ Link Administrator นะครับ เราก็คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นเมื่อสักครู่ที่เราตั้ง username และ password ใช่ไหมครับ ผมตั้งว่า admin เราก็ต้องใส่ตรง admin เราไม่ได้ตั้งนะครับ มันเป็นค่า default อยู่แล้ว เราก็ใส่ admin เข้าไปนะครับ แล้วก็ password ผมตั้งเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหมครับเราพิมพ์ลงไปนะครับ จากนั้นก็คลิกปุ่ม login ครับ เราเข้ามาอยู่ใน ด้านหลังของเว็บแล้วนะครับ ก็คือ ในส่วนนี้คือเราสามารถแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ เข้าไปที่ไซต์ก่อนก็ได้ครับ แล้วเข้าไปดูที่ Global Configuration นะครับ คลิกครับ เห็นไหมครับว่าในส่วนของไซต์นะครับ เราจะมีพิมพ์ผิดอยู่ที่หนึ่ง สระไอไม้ม้วนเห็นไหมครับ เราคลิกแล้วก็ delete ออกไปหนึ่งครั้งนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็คือถ้าสมมุติว่าเราเลือกตรงนี้ site offline นะครับให้เป็น yes หน้าเว็บของเราก็จะ ขึ้นข้อความเนี้ยตรงนี้นะครับ ข้อความตรงส่วนเนี้ย ให้ให้เราดูแทนที่ แทนที่จะขึ้นเว็บนะครับ ขึ้นเว็บที่เราโชว์นะครับ จะขึ้นข้อความนี้แทนนะครับ Site name นะครับ Site name เราก็สามารถเปลี่ยนได้ถ้าเกิดสมมติว่าเราเปลี่ยนชื่อเว็บนะครับ ตอนนี้ชื่อ ซี พี ยู ผมให้ชื่อ ซี พี ยู ไปก่อนนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ สังเกตตรง ตรง Meta Data นะครับ จะมีรายละเอียดตรงนี้ก็คือรายละเอียดของเว็บของเรานะครับ อย่างเช่น ผมจะทำเว็บไซต์เกี่ยวกับอะไร ผมก็พิมพ์ลงไปนะครับ ลบข้อความนี้ออกก็พิมพ์ลงไป เกี่ยวกับ ความรู้ ความ รู้ เกี่ยว กับทางด้าน ไอ ซี ที อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือ เทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ใส่เข้าไป ด้านล่างลงมาอีกนะครับ global site meta keyword นะครับ ตรงนี้ส่วนนี้นะครับ เราต้องการให้ Google ค้นหา เว็บไซต์ของเราเจอได้เร็วๆนะครับ เราก็เปลี่ยนข้อความตรงนี้ไป อย่างเช่นผมจะ อย่างเช่นคำที่เขาจะให้ค้นแล้วก็สื่อเกี่ยวกับเว็บเรานะครับ ในที่นี้ผมก็ใส่ชื่อตัวเองไปก็ได้ครับครู เม่นอะไรเงี้ยนะครับ น้ำเปล่า หวานจัง หรือนครสวรรค์อะไรนะครับ คนพิมพ์ถ้าเกิดสมมุติว่าใครเข้าไปใน Google แล้วพิมพ์ชื่อเหล่านี้นะครับ ก็จะเจอเว็บเราทันทีนะครับ เราไปดู ซิ System กันบ้างนะครับ ในส่วนของ System ในส่วนนี้มันก็จะ ไม่ได้บอกอะไรมากมายนะ อย่างอย่างเช่นตรง ตรงนี้ก็คือที่อยู่ของไฟล์นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยน health health server เนี่ยไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับ ด้านล่างลงมาก็เป็นไฟล์ที่ Joomla สามารถเรียกใช้ได้นะครับ อย่างเช่นเนี่ยอย่างเช่น บี เอ็ม พี จี ไอ เอฟ เจ พี จี อย่างเงี้ยนะครับ อย่างนี้เราจะเติมต่อไปก็ได้นะครับ อย่างเช่นไฟล์ Excel อะไรเงี้ยครับ เอ็กซ์ แอล เอส ดี โอ ซี อะไรเงี้ยนะครับ ในหน้านี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับ ผมก็ไปคลิกที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ ในแท็บของเซิร์ฟเวอร์บ้าง คราวนี้ time zone time zone เราก็ต้องมาเปลี่ยนนะครับ เป็นบวกเจ็ด โซนของเรานะครับ โซนเอเชียของเรา นะครับ บางกอก ฮานอย จาการ์ตาเนี่ยครับ เราคลิกเข้าไปครับ คลิกเลือกเลยครับ แล้วก็ในส่วนของ ในส่วนนี้เราก็เปลี่ยนได้นะครับ ชื่อของ เว็บไซต์เรานะครับ คราวนี้เราเปลี่ยนหมดแล้วเราก็ คลิกปุ่ม Save ได้เลยนะครับ นะครับ ค่า configuration ก็จะจะเปลี่ยนตามที่เราต้องการนะครับ จากนั้นเรามาดูที่ เรามาติดตั้งภาษาไทยกันนะครับ เว็บของเราจะได้จัดการง่ายขึ้นนะครับ เลื่อนเมาส์ไปที่ extension นะครับ และคลิกที่ install un install slash uninstall นะครับ คลิกครับ จากนั้นคลิกเลือกไฟล์นะครับ คลิกครับ อ่าคราวนี้ผมต้องไปเลือกที่ข้อมูล ที่ผมเตรียมไว้ให้ข้อมูลอบรม Joomla นะครับดับเบิลคลิกครับ เลื่อนไปที่ ภาษาไทยนะครับดับเบิลคลิกที่โฟลเดอร์ภาษาไทยครับ จากนั้นคลิกที่ th th Joomla มีไฟล์เดียวนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ แล้วก็ Open แล้วก็ Upload File and Install นะครับ คลิกครับ อ่าเขาบอกว่า install language successful นะครับ success นะครับ คือสำเร็จนะครับ คราวนี้ ผมก็ไปเปลี่ยน ไปเลื่อนเมาส์ไปที่ extension นะครับ แล้วก็ไปที่ language manager นะครับ จะเปลี่ยนให้เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วคลิกที่ ภาษาไทยนะครับ แล้วเราก็คลิกตัวดาวรูปดาวนะครับ เป็น default ครับ คลิกครับ สังเกตเห็นว่ารูปดาวจะมาอยู่ที่ภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เข้าไปด้านหลังบ้างก็คือ admin ของของ admin นะครับด้านหลังของ admin เราก็ไปคลิกที่ admin administrator นะครับ คลิก เปลี่ยนเหมือนกันครับ เลือกปุ่มภาษาไทยแล้วก็คลิกที่ default ครับ คำว่า default จะเปลี่ยนเป็นค่าปกติแล้วนะครับ แล้วก็เว็บเมนูบทความเมื่อสักครู่จะเป็นภาษาอังกฤษอยู่ใช่ไหมครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เว็บของเราเป็นภาษาไทยแล้ว จากนั้นเราก็ไปติดตั้งเทมเพลตก่อนนะครับ เพื่อเปลี่ยนหน้าตานะครับ เราคลิกที่ส่วนขยาย ตอนนี้จากเดิมเป็นอะไรนะครับ extension ให้เป็นส่วนขยายแล้วครับ ตอนนี้ เราคลิกติดตั้งถอนการติดตั้งครับคราวนี้ จากนั้นเลือกไฟล์ ในที่นี้ผมเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะครับ เราไปดูที่เทมเพลตนะครับ ไปที่คลิกที่ปุ่มของ คลิกที่โฟลเดอร์ข้อมูลอบรม Joomla นะครับ จากนั้นเราไปหาเทมเพลตกันนะครับ อืมอ่าแต่มันคลิกที่เทมเพลตนะครับ จากนั้นคลิกที่ เทมเพลต ห้า แล้วกันฮะ เอ็ม อี เอ็น ห้า เนี่ยนะครับ แล้วก็ Open ครับ จากนั้นอัปโหลดไฟล์ and ติดตั้งครับ อ่าติดตั้งเทมเพลตสำเร็จนะครับ จากนั้นเราก็ต้องมาไปที่ส่วนขยายนะครับ แล้วก็เลือก การจัดการเทมเพลตครับ คลิกครับ คราวนี้ค่า default อยู่ที่ อาร์ เอช ยู เค นะครับ เราก็เปลี่ยนค่า default เป็น เอ็ม อี เอ็น ห้า เสียนะครับ แล้วคลิกที่เลือกที่ เอ็ม อี เอ็น ห้า แล้วก็คลิกค่าปกติครับ หลังจากนั้นเรามาดูหน้าเว็บของเรานะครับ คลิกขวาแสดงตัวอย่างนะครับ แล้วก็เปิดลิงก์ในแท็บใหม่ครับ คลิกครับ คลิกที่แท็บ Welcome Welcome to the front page นะครับ ตอนนี้ หน้าเว็บของเราหน้าโฮมเพจของเราได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอขั้นตอนต่อไปนะครับ